สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม ROV กัน และฮีโร่ที่เราจะใช้เล่นในวันนี้ก็คือตีรี่นั่นเองครับตีรี่เป็นสาย carry นะ ต้องเล่นที่เลน Dragon Lane ด้านล่างนะครับ แต่เราจะเอาตีรี่มาเล่นสายป่านะครับ เอาไปฟาร์ม เอาไป jungling กัน เรามาดูกันนะครับในการออกไอเทมต่างๆ อันนี้คือ rune ครับ จะใช้ rune สีฟ้าและก็สีเหลือง และก็เหรียญ Arcana นะครับ จะเน้นไปที่ Critical นะครับ มาดูนิดนึงนะครับกับสถิติการเล่นโดยใช้ตีรี่ในตำแหน่งป่านะครับ ก็ผลัดชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะชนะครับ เรามาโซโล่กันเลย เข้าสู่โหมดจับคู่นะครับ Ready เราก็จะใช้ฮีโร่ตีรี่ในตำแหน่งป่านะครับ เลือกแล้วก็ไปสนุกกันเลยครับ เริ่มเกมมานะครับ ก็ตีรี่ของเราได้วิ่งเข้าไป ขอแนะนำการเล่นในตำแหน่งป่านะครับ ก็คือเราจะต้องเก็บ creep ป่าให้ได้นะครับ ซึ่ง creep ป่าก็จะมีอยู่ 2 ตำแหน่งก็คือ creep ป่าที่เป็น buff ฟ้า แล้วก็ creep ป่าที่เป็น buff แดงนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตีรี่เนี่ยในการเก็บ buff ฟ้าก่อนก็คือต้องเก็บตัว Siege Golem นะครับ Siege Golem ก็คือตัวใหญ่สีฟ้าเราเก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บแล้วที่สำคัญตำแหน่งป่าจะต้องเข้าไป assist นะครับ assist ก็คือเข้าไปช่วยเพื่อนในเลนกลางทุกครั้งเสมอนะครับ หลังจากที่เก็บ creep เสร็จก็เข้าไป assist ตรงกลาง แล้วค่อยกลับเข้ามาเก็บ buff แดงในป่านะครับ ตอนนี้ตัวสีแดงตัวใหญ่ๆนี่คือ Might Golem นะครับ พอเราเก็บเสร็จแล้วจบที่ตรงนี้เราจะเข้าไป assist ตรง carry นะครับช่วย support ก็จะเป็นสูตรป่านั่นเองครับ สูตรป่าก็คือ เราจะต้องกำหนดเป้าหมายของเรานะครับ เสร็จแล้วอย่าลืม การเข้าไปเก็บมังกรนะครับ Object เนี่ยเราจะต้องดู minimap ด้วยว่าปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ดู minimap นะครับ ก็เลยเจอศัตรูเข้ามา2ตัวนะครับ แล้วเขาก็เอามังกรเราไปนะครับ แต่เราไม่ยอม เราก็ต้องตามไปเอาคืนนะครับ เพื่อนเพื่อนเอาคืนให้เรานะครับ ทีนี้ก็ตามเข้าไป assist เพื่อนบ่อยๆนะครับ แต่อย่าลืมว่าป่าก็จะต้องไปนะครับ เราต้องเข้าไปในป่าใหม่ เพื่อที่จะไปเก็บ Siege Golem กับ Might Golem แล้วก็ creep ในป่า ตรงนี้โอไม่ไหวครับ carry 2กับ supporter 1ก็เอาไม่อยู่ครับเอมิลี่เขาเก่งมาก ต้องออกมานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เราก็จำเป็นที่ต้องค่อยๆเก็บ creep ไปเรื่อยๆ โอ้ เกือบไปนะฮะ ไม่ไหวครับ ขอตัวก่อน เราจะต้องไปเคลียร์ป่านะครับ ตอนนี้แกร็กมาแล้วนะครับ ก็ทำการ ถ้าเราเริ่มที่ buff แดงแบบนี้นะครับ ถ้าเราเริ่มที่ buff แดง เราก็จะต้องไปจบที่ Slayer Lane หรือ Off Lane ด้านบนแน่นอน อย่าลืม assist ตรงกลางครับ โอ้ ตอนนี้เจอแบทครับ แบทแมนครับ เราไม่ไหวครับ เดี่ยวกับเขาไม่ไหวจริงๆ เป็นสูตรครับ อย่าลืม ป่าเสร็จไป assist ตรงกลาง แล้วก็ค่อยเข้าป่าอีกครั้งนะครับ แบบนี้ เป็นสูตรครับ เราจะต้อง assist เพื่อนด้วย ตอนนี้เห็นไหมครับ พอจบ buff ฟ้าเราก็จะขึ้นไปที่ off lane ด้านบนเลย แต่ตอนนี้ป้อมเราแตกไปแล้วนะครับ มากับอันเลนครับ ไม่กลัวครับ ทีนี้จังหวะนี้ครับ เราต้อง โอ้ไม่ทันครับ แต่ไม่ได้มังกรแต่เราได้แบทแมนครับ โอ้ เก็บแบทแมนลงไปครับ แต่แบทเข้ามากับนาตันยานะครับ โอ้จังหวะนี้ยังไง ยังไงก่อน โอ้โหเจอพลังนาตันยาเข้าไปครับ ไม่ไหวแน่ โอ้ ขอบคุณครับ อันเลนเข้ามาช่วย แล้วเราก็ต้อง โอ้โห นี่เจอ Redemption ของเราเข้าไปนะครับ อย่าลืม ดูสถานการณ์นะครับ ถ้าเผื่อเราเป็นต่ออยู่ตอนเนี้ย เราก็ลุกเข้าไปได้เลยนะครับ ไปกับอันเลนไม่ต้องกลัวนะครับ ทีนี้อย่าลืมหน้าที่ของเรากลับเข้าป่าครับ และตอนนี้คือผมไปบุกไม้โกเลมของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือเป็นการป่วนป่าเขานั่นเอง ป่วนป่า จังหวะนี้ไม่ไหวไม่ไหวฮะ ถอยก่อน ก็คือการเข้าไปป่วนป่านี้ก็จะช่วยทำให้ฝ่ายเรานะครับ ได้เงินแล้วก็ได้พลังมาครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาที่ buff ฟ้าของเรานะครับ Siege Golem อย่าลืมจบ Siege Golem ให้ไป assist ตรงกลางครับ ไหวไม่ไหวก็ต้องไปไว้ก่อนนะครับเกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอด เอ้าแต่ตอนนี้โอกาสครับ โอกาสไม่ครับ โอ้ไม่ไปช่วยเพื่อนนะขอเข้าป่าก่อนนะครับ อย่าลืมว่า การทำตำแหน่งของเรานี่ก็สำคัญนะครับ นี่ทุกคนกำลังชุลมุนกันอยู่ข้างบน เราก็เลยถือโอกาสที่จะมาเก็บ object นะครับ มังกรด้านล่าง และก็เป็นมังกรของเรานะครับ มังกรก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกคนในทีมนะครับ ทีนี้ พอ ออกจาก buff ฟ้าเก็บมังกรเสร็จก็เข้ามาเลน carry ได้เลยนะครับ ตัดสินใจจะดันขึ้นไปนะครับกำลังปลอดโปร่งโอ้ไม่แล้วไม่ปลอดโปร่งแล้วครับ เจอเอมิลี่นี่คือต้องวิ่งฮะโอ้โห แล้วก็เราไปคนเดียวด้วย แล้วเป็น carry ที่อ้าวจังหวะนี้เทไล่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้ โอ้เกือบครับ มากับแก๊กก็ไม่กลัวฮะโอ้นาตัญญาลงมาช่วยเทนครับ แต่แก๊กดึงมาแล้วเราก็สับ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 ยังไงยังไงยังไงโอ้แบท double kill ครับ เราก็ ตายครับเมื่อกี้อ่ะเกิดใหม่แล้ว นะครับ มีความห่าวนิดๆนะครับ แต่เขามาสามเราก็เลยไม่ไหวฮะอย่าลืม อย่าลืมนะครับ เข้าไป assist เพื่อน assist เพื่อนสวย แต่จังหวะนี้ไม่ไหวจริงๆ เจอดาบ โอ้ ไม่ไหวครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ถือว่าเราแบบเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ assist เพื่อน ทีนี้เราขึ้นกลางเลย ดันขึ้นไปบนกลางนะครับ ดันกลางนะฮะ ไปกับเทลนะครับ ไม่กลัว แต่ก็ไม่ลืมที่จะไปป่วนป่าเขาโอ้ย อ้าว อ้าว แวน แวนยังไง แวนหนีมาเจอเรานะครับ จังหวะนี้พอปลอดโปร่งโล่งสบายก็จัดการเอา Dark Slayer นะครับ โชคดีครับ มีเพื่อน3คนมา assist จอยกันนะครับ ตอนนี้ และก็ได้ Dark Slayer ไปนะครับ คราวนี้อย่าลืมเข้าป่านะครับ เข้าป่า ตามสูตรครับ เข้าป่าเสร็จ assist ตรงกลาง อ้าว อันนี้ไม่ตามสูตรนะฮะ อันนี้ไปไหน อ๋อ นี่มาช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อน ไม่ได้ ไม่ช่วย ช่วยไหม ช่วยนิดนึง โอ้ ช่วยนิดนิดอยู่ฮะ <laughs> โอเคนะครับ ก็
A blue team tower has been destroyed.
นะครับ ตอนนี้ก็ นี่ เอาป้อมเลย นะครับ พยายามดันป้อม
A red team tower has been destroyed.
นะครับ โอเคนะครับ ไม่ไหวฮะ โอ้ จบไปอย่างสวยงามนะครับ ก็เป็นแท็กติกง่ายๆนะครับผมสำหรับการเล่นฟาร์มป่านะครับ ตามคำแนะนำและประสบการณ์ของผู้เล่นตำแหน่งป่านะครับ สูตรก็คือเข้าป่าไปแล้ว ก็ต้องออกไป assist ที่ตรงกลางแล้วกลับเข้าไปในป่าอีกนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย ดังนั้นขอให้เล่นในตำแหน่งป่าให้สนุกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ